อีกหนึ่งข่าวค่ะคุณผู้ชมที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมสระเกล้าดำหัวนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่สืบฮีตสานฮอยป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ ที่สวนอบจ.เชียงใหม่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมสระเกล้าดำหัวนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และคณะผู้บริหารสืบฮีตสานฮอยป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่เพื่อแสดงความเคารพขอสุมาคารวะและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยโดยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการตั้งขบวนนำเครื่องสระเกล้าดำหัวตามแบบล้านนาเคลื่อนขบวนสู่บริเวณจัดงานเพื่อประกอบพิธีรดน้ำดำหัวด้วยบรรยากาศที่คึกคักสนุกสนานและเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ
ทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้อวยพรผู้ร่วมเข้าสระเกล้าดำหัวครับก็ให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาตลอดทั้งปีและตลอดไปพร้อมระบุว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นั้นมีหน้าที่มีเจ้าหน้าที่ในสังกัดร่วม สองพัน คนที่พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอของประชาชนคนเชียงใหม่และพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ให้ดีขึ้นตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่นะครับทั้งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยครับ
ถือว่าวันนี้มีแต่ข่าวที่รับพรทั้งนั้นเลย